สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ หลังจากที่หนุมาน เหาะเลยกรุงลงกาไปแล้วนะครับ ก็ไป เจอพระฤาษีชื่อว่าท่าน นารทมหาฤาษี เราก็รู้อยู่นะครับ เราก็แฟนเพจก็คงจะทราบดีว่าหนุมานนั้นขี้ดื้อ หนุมานชาญสมรเห็นพระฤาษีก็ คิดในใจว่าพระฤาษีมาอยู่ข้างกลาง ยักษ์มารได้ยังไงนะลองทดสอบ ก็จะทดสอบวิชาพระฤาษีดู พวกเราก็ทราบกันดีใช่ไหมว่าหนุมานได้เรียนรู้วิชาอะไรต่างๆจากพระอิศวร ที่ท่านประสาทมาให้ ก็ปรากฏว่า ถูก ฤาษีท่านย้อนคืน <laughs> โยนไม้เท้า ลงในบ่อน้ำแล้วก็หนุมานไป อะไรครับหนุมานไปล้างหน้า ไม้เท้านั้นเป็นปลึงไปจับหน้าหนุมานจับ ก็ หนุมานก็ดึงออกก็ดึงไงก็ไม่ออก เหตุที่หนุมานทดสอบท่านนั้นก็ ว่า ศาลาที่อยู่ว่าฤาษีเก่งขนาดไหน ก็แปลงกายให้ตัวเองใหญ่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  ใหญ่เท่าใหญ่กว่าศาลาท่านฤาษีท่านฤาษีไปแล้วสุดท้ายท่านฤาษีก็ ต้องเนรมิตศาลาให้ใหญ่เท่าที่หนุมานแกล้งท่าน นะครับ เมื่อก็ไปขอร้องท่านฤาษี ปิงดึงไม่ออกไงก็ฤาษีก็ไปดึงไปจับไม้เท้าไปจับปิงที่หน้าหนุมานก็กลายเป็นไม้เท้าออกมา นี่ครับนี่ก็คือความที่หนุมานนี้ทะลึ่งตึงตัง ด้วยความที่ขี้ดื้อนะครับหนุมาน กรุงลงกานั้นนะครับนอกจากมีผีเสื้อสมุทรดูแลทางทะเลแล้ว ทางบกก็มีอสูรเสื้อเมืองรักษาอยู่สระกลางเมือง เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีสี่หน้าแปดมือมีอาวุธครบมือคือ จักรพระขันตรีคทาง้าวศรโตมรและค้อนเหล็ก เมื่อ เสื้อเมืองเขาเรียกเสื้อเมืองนะเห็น หนุมานเหาะมาเหาะขึ้นไปสกัด เข้าไปสกัดกันจะต่อแล้วก็ต่อสู้กันกลางอากาศสุดท้ายก็ผีเสื้อเมืองก็ถูกฟันคอขาด หนุมานก็ขาดเข้าไปในเมืองได้เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เราจะได้ยินเสมอใช่ไหมในประเทศไทยเราใน เพราะเรารู้วัฒนธรรมจากอินเดียมาเยอะนะครับนะการสร้างเมืองต่างๆนั้นก็ต้องมี เราจะได้ยินเสมอใช่ไหมครับว่ามีการพิธี บูชาพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ซึ่งเป็นผู้ดูแล ในการสร้างกรุงเทพมหานครนั้นนะครับนะรัชกาลที่หนึ่งท่านก็ นะครับก็เชิญพระเสื้อเมือง มาดูแล มารักษาเมืองรักษากรุงเทพมหานคร ซึ่งเราจะเห็นจะไหมว่าตรงข้าม พระบรมมหาราชวังนะท่านก็จะมีเขาเรียก ศาลหลักเมืองนั่นนะครับศาลหลักเมืองนั่นแหละก็คือเป็นที่อยู่ของพระเสื้อเมืองพระสมเมือง หรือว่าประเทศไทยเราก็คือที่สยามเทวาธิราชที่ปกปักรักษาประเทศไทยกรุงเทพมหานครมา เราอยู่ได้ปัจจุบันนี้ก็คือจะ นำมาจากตรงนี้นะครับมาเป็นแบบ โอ้โหแต่ว่าพระเสื้อเมืองทรงเมืองของทศกัณฐ์นี้ สี่หน้าแปดมือ โอ้โหจะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังอาวุธนั้น จักรก็มีพระขันก็มีตีก็มีคทาก็มีง้าวก็มียังมีสอนเรื่องมีโตมอนโตมอนถ้าจะเป็นตัวใหญ่ๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูปเป็นยังไงนะครับนะแถมค้อนเหล็กอีกโอ้โหถ้าใครเข้าไปได้เนี่ยสุดยอดเลยนะแต่เรื่องนี้หนุมานก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะเสื้อเมืองตัวใหญ่ขนาดไหน เจอตีคทาจากสังของพระอิศวรแค่นั้นแหละต้องรีบหนีโดยเร็วนะครับ